สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV โคตรเดือดทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเคฮะ วันนี้นะ เปิดมาแบบตอนแรกนึกว่าแบบไม่มีอะไรรีวิวครับ แบบเป็นกิจกรรมเติมปองเลยจะมาแจกเงินเฉยๆครับ แต่ว่าเปิดมาเจอตราอัญเชิญประทานพร What's up ขอพรได้ตามหาสกินสูงสุดระดับ Ultimate นะครับ ก็เป็นพรแบบคั่นไปเรื่อยๆนะนะ เป็นกิจกรรมแบบคั่นเวลามา สาม วันนะครับ ก่อนไปรับชมครับ อยากจะฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะครับ แล้วก็วันนี้ใจร้าน Gor Or For ก็ใจดีหรือว่าตัวผมเอง Gor Or For ก็ใจดีครับ อยากแจกประมาณ สองร้อย บาทนะ แล้วก็กิจกรรมนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะลองแบบให้คนที่เมนเนี่ย เมนเนี่ยเฉพาะได้เฉพาะคนที่เป็น Subscriber นะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมรอบนี้นะ ผมขอร้องอย่างนี้ ถ้าคุณเติมเงินอยู่แล้วเนี่ย เออ คุณไม่ต้องมาร่วมนี้หรอก สิบ บาทมันกระจอกมากสำหรับสายเติมนะฮะ คนที่ร่วมเนี่ย ผมอยากให้คนที่แบบว่า เออ ยังไม่แบบ คือยังไงกูไม่เติมไงก็สายฟรี เออ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็จะเติม สิบ บาทเลยแบบคนที่แบบงบน้อยอ่ะ เออ อยากให้น้องๆแบบนี้ได้นะครับ โอเค ก็คือกติกาคืออย่างนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมี Royal Dimension Breaker เข้านะครับ แล้วเพจผมเนี่ยก็คิดว่าจะการมีการจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ขึ้นมานะ ไม่ใช่ไม่ยิ่งใหญ่มากหรอก ก็คือเป็นการแบบดวลหนึ่งหนึ่ง Royal Dimension Breaker ที่ออกจากร้าน Gor Or For นะ ชิงเงินรางวัลประมาณรวมประมาณ สองพัน บาทนะ เดี๋ยวกติกาค่อยดูในคลิปนั้น เดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับ ผมอยากรู้ว่า เออ คือแบบกติกาคือเหมือนกับว่า หนึ่งหนึ่ง กันนี่แหละ แต่ว่าจบใน ห้า นาที อยากได้เกณฑ์การตัดสินว่า เอ้ย เราจะแพ้ชนะกันที่ยังไงดีนะครับ สมมุติว่าจบ ห้า นาทีนะ คือไอคิวตัวแรกอะจบอยู่แล้วแหละ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าอยากได้เกณฑ์อื่นๆนะครับ ว่าแบบ เอ้ย ใครทำ damage เยอะไหม หรือว่า หรือว่ายังไง ใครรับ damage เยอะ หรือว่าใครยังไงอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ อยากได้เกณฑ์แบบนั้นนะฮะ หรือว่าดูที่เงินไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบเกณฑ์แปลกๆนะครับ ผมจะแจกประมาณ ยี่สิบ คนนะ ไอเดียที่มันไม่ซ้ำนะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียงตามใครเม้นก่อนเม้นหลังนะ เออ แจก สิบ บาท ยี่สิบ คนก็เป็น สองร้อย บาทนะครับ มาเดี๋ยวเติมเข้า ไอ ดี แล้วก็เวลาเม้นกติกาอย่าลืมทิ้ง Open ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากร่วมสนุกอยากได้เกณฑ์แต่ว่าไม่อยากไม่ได้อยากได้คูปองแจกจาก Gor Or For ก็ไม่ต้องก็เม้นมาแต่แบบกติกาแล้วไม่ต้องเม้น Open ไอ ดี นะครับ ก็ขอบคุณนะที่ยังแบบมาแสดงความคิดเห็นนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ แล้วช่วงนี้แบบมันไม่ค่อยว่างตอบจริงๆทุกคน เออ แบบอันไหนเป็นคำถามผมก็พยายามตอบหน้าไหนแบบมาชมผมก็แบบกดไลค์ให้นะ โอเคมา กิจกรรมวันนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็คือตาลเชิญประทานพรฮะ รูดไป เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ เออ น่าจะ ไอ ดี นี้แล้วแหละมั้ง โอเค รูดไปครับ ไม่รู้ว่าเป็นไงนะ เออ ตาประทานพรฮะ เปิดไปเลยดีไหม อ๋อ มันประทานได้ทีละอันนะเด้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ล็อกอินต่างๆนานานะ โอ้โห รอบนี้แจกเหมือนเป็น อาเลสเตอร์ใช่ไหมฮีโร่เป็นคีร่ากับเฟนิกซ์แล้วอีกตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นเซฟิตมั้งนะเออโอเค แล้วมันก็มีตั๋วอ๋อคัมภีร์ดอกไม้นะโอ้โหไม่มีไม่มีกิจกรรมอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับมามาดูไอเทมโอ้โหปุ่มเขาเข้ามาแล้วนะปุ่ม Royal Dimension Breaker นะครับ ก็อืมก็ไปซื้อได้ฮะซื้อซื้อไปนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะถ้าซื้อ skin ได้สี่ห้าพันนะอันนี้ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยจ่ายไปเลยครับแล้วก็ใครที่สุ่ม Royal Dimension Breaker นะครับมาซื้อไอ้ตรงกล่องตรงนี้ก่อนครับอย่างน้อยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะดูทรงและกิจกรรมเดิม ห้าพัน เตรียมไว้เลยนะครับโอเคมาแล้วมีอะไรอีกเหมือนจะต้องมีอีกนะมีอะไรอีกไหมนี่ไงเติมปองต้นเดือนนะครับเติมครบกำหนดก็คือเติมสิบบาทแหละเออเหมือนที่จะแจกให้เนี่ยแหละมันจะได้เข้ากิจกรรมนี้ครับมาดูกันนะว่าได้อะไรบ้างนะโหลูกแก้วสิบลูกครับผมอืมใช่ไหมสองสองสองอ่าลูกแก้วสิบลูกแล้วก็ skin ของมาแกงก้าในวันที่เจ็ดนะฮะ login กันไปนะโอเคมาเรามากล่องประทานพรของเราเลยดีกว่าซึ่ง heroic เนี่ยไม่ได้ต้องการอยู่แล้วนะครับระดับผมผมต้องใส่ไปให้มันพรขั้นที่หนึ่งครับพรขั้นที่หนึ่งนี้มีโอกาสได้อะไรบ้างไม่รู้นะเอ่อขอแกะออกมาดูก่อนนะครับมีโอกาสได้ประทานพรขั้นที่สองนะครับหรือว่ากล่อง skin heroic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะหรือว่าอีโมจิถาวรนะตราอัญเชิญเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วกล่องขั้นที่สองคืออะไรวะเนี่ยเอออะไรกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะอ๋อโอเคได้กล่องขั้นต่อไปเนี่ยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออไปเปิดครับเรียบร้อยครับแล้วผมอ่ะมี heroic ครบหมดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเปิดก็ได้คัมภีร์แน่นอนห้าอันครับสรุปว่าถ้าเปิดขาดทุนนะจะขาดทุนละอยู่ประมาณอ่าคัมภีร์ห้าอันอ่ะมันสามสิบคูปองนะราคาเต็มครับขาดทุนอยู่ยี่สิบเก้าครับเออเต็มที่ก็ขาดทุนยี่สิบเก้านะคิดอย่างนั้นจะได้ไม่สบายใจแต่จริงๆมันขาดทุนเยอะกว่านั้นฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบหาคัมภีร์ได้ถูกกว่านั้นนะนะเออไปไปครับต่อเนื่องครับผมประทานพรกันไปเรื่อยๆครับไปขั้นสองหน่อยเพื่อนเออมาเก็บไว้ก่อนครับไอ้ขั้นสองเก็บไว้ก่อนโอเคไปขอพรครับอ่ะโอ๊บอุ๊บเลยครับเป็นอีโมจินะครับซึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปอัญเชิญกันค่อยว่ากันฮะมีสี่อันค่อยอัญเชิญนะเฮ้ยหลอกลวงชัดๆอีโมจินี่คือแปลว่าขาดทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละ เอาละ มีตาประทานพรไปสองขั้นแล้วครับผม ไปดูที่ว่ามันจะเหลือรอด ultimate เท่าไหร่ครับ อืม มา ห้าได้สามนะครับ มาดูว่าได้อะไร epic เนี่ย จริงๆก็เอาได้นะ แปลว่า epic สี่สิบเก้า ถูกไหม เออ แต่ถ้าไปต่อครับผม ก็มีโอกาสลุ้นอะไร ตาอัญเชิญ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ หรือว่ากล่อง epic ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกล่อง heroic ก็คือเกลือสุดเนี่ย ก็กลับไปขาดทุน ยี่สิบเก้า ครับ เออ เราก็ไปต่อดิเพื่อน เปิดไปดิ อันนี้คือเท่าทุน เจ้าๆฮะ แต่ว่าผมเข้าใจว่า epic ผมจะมีหมดแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเลยนะ ถ้าได้ก็จะขอบคุณมากครับผม อ่า แต่ epic เนี่ย ได้ สิบห้า นะครับ สิบห้าคูณหก เป็น เจ็ดสิบห้า กำไรนิดหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ตีแบบว่ามองโลกสวยนะ ไปต่อได้ไหมเพื่อน ขอต่อหน่อยเว้ย ต่อไปดิ ขาดทุน ยี่สิบเก้า ครับผม เกลือครับผม ไป ประทานพรขั้นที่สามเพื่อน ประทานให้ฉันหน่อย อืม แล้วก็ได้ สิบห้า คัมภีร์ครับผม ตามนั้นทุกคน อ่ะ สรุปนะก็เจ้าเจ้านะของผมว่าเจ้าเจ้าอิโมจิเนี่ยคือตัวขาดทุนนะครับ แล้วก็ผมก็จะได้ epic สองอันนะ เป็น สามสิบ คัมภีร์ heroic สองอัน รวมอีก สิบ คัมภีร์เป็น สี่สิบ คัมภีร์ครับ สี่สิบ คัมภีร์เนี่ย ราคาเต็มคือ สองร้อยสี่สิบ คูปองนะครับ แต่เสียไปคือประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ อ่า ก็แบบเจ้าๆ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ขาดทุนเล็กน้อยครับ แต่ถ้าใครไม่มี skin นะ คุ้ม เออ ไอพวก heroic พวก epic นะ เล่นได้ครับผมนะ โอเค วันนี้ก็หมดนะครับกับกิจกรรมที่รีวิวนะ เออ สิบ คูปองอย่าลืมนะ กติกาคือเม้นหน่อยว่าไอการที่จะตัดสิน หนึ่งหนึ่ง รอเรียวเนี่ย มีกติกาอะไรนอกเหนือจากการฆ่าตายนะ เออ เม้นให้หน่อย ยี่สิบ คนนะครับ เดี๋ยวจะแจกให้นะ แจกประมาณแบบ เออ เดี๋ยวว่างก็แจกอะ พยายามไม่เกินพรุ่งนี้คุณจะได้มา login เอา skin ครบๆนะ เออ ช้าสุดเลยก็คือเป็นวันเสาร์นะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่มารับชมจนถึงจุดๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน L'Oreal Dimension Breaker สั่งได้ดั่งใจ วู้ฮู้